ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมทศกัณฐ์นะฮะแล้วก็จะมีทีมงานอยู่อีกนิดหน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเจ้าไม้ Candy Cane นะฮะจริงๆไม่ใช่ Candy Cane หรอกมันชื่อว่า Love Mom Candy Cane หรือเปล่าใช่ไหมLove Mom Candy Cane นะหรือไม้วันแม่นั่นเองนะก็ จริงๆคุณสมบัติการ ซ่อมของเนี่ยที่มันซ่อนอยู่เนี่ยมันก็มีมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าคนไม่ไปล่วงรู้เท่านั้นเองนะก็ตอนนี้เห็นว่ากระแสเริ่มมาแล้วคนเริ่มไปรู้แล้วว่าไอ้เจ้าไม้ candy cane ตรงนี้เนี่ย มันสามารถซ่อมของได้นะแล้วพอดีวันนี้นะฮะวันที่13เดือนอะไรวะ
เดือน10
ไม่ถามเดือนไม่ใช่เดือนที่เท่าไหร่ เดือน
ตุลา
13ตุลาได้มีการอัปเดต patch และให้มีการปรับเจ้าไม้ตัวนี้นะฮะ ให้ แก้ในเรื่องของค่าความทนทานของตัวไม้นะเอาก่อนอื่นเลยนะเรามาดูคุณสมบัติของเจ้าไม้ตัวนี้กันก่อนเลยใครเกาะไม่ครบคนไหน
ใครเกาะไม่ใครเกาะพัง
พร้อม
ไหนตัวไหน
นั่นไง ตัวไก่
ตัวไก่ตีตัวไหนเกาะพัง เอาเกาะ
สอง
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
ทิ้งเกาะทิ้งเกาะฮะทิ้งเกาะทิ้งเกาะ เดี๋ยวเราพอเก็บปุ๊บเกาะจะขึ้นมาที่ช่อง4นะฮะเราจะมาดูกันว่าเกาะตอนนี้ 78% นะฮะ เอาไปเลยนี่เลยนะฮะ เกาะ 78% และถ้าสมมติว่าเรานำไม้สีฟ้าตัวนี้มาตีที่เกาะนะฮะไม้ตัวนี้จะไม่มี damage ทำร้ายคนนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะทำให้เกาะนั้น ทนทานขึ้น วางเกาะเลยฮะนี่เรามาดูกันเก็บปุ๊บ นี่นะฮะเมื่อกี้ 78% ตอนนี้ 98% นะฮะเพียงแต่ว่าการใช้งานเจ้าไม้ candy cane ซ่อมของได้เพียงแต่ durability ของเจ้าตัวไม้ตัวนี้เนี่ยค่าความทนทานของไม้ตัวนี้จะไม่สามารถซ่อมได้ด้วย กล่องซ่อมใดๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Repair Kit หรือ Premium Repair หรือจะเป็นโต๊ะซ่อมก็ไม่สามารถซ่อมได้นะฮะตามข้อมูลการอัปเดตของ patch วันที่ 13 ตุลาคม ปี 58 นะก็คือมีการอัปเดตให้ไม้ตรงนี้เนี่ยค่าความทนทานไม่สามารถซ่อมของได้อะทีนี้เดี๋ยวเพื่อความ หารือหันนะเราจะปล่อยเกาะ ขอให้ทีมงานปล่อยเกาะ เปลี่ยนเกาะไม่ใช่เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะนี่
ปล่อยเกาะ
เอาไปคนละชุดนะฮะหมวกเสื้อกับหมวก เสื้อกับหมวกใครยังไม่ได้หยิบหยิบไฟไป
เอ้ยเขาขอเสื้อ
เสื้อ กับหมวก
อ่ะเอาหมวกไป
นี่นะฮะหมวกตัวนี้ 0% นะฮะ
หนึ่งไปก็เก็บ
หนึ่งอยู่ป่ะเนี่ย และเหมือนจะไม่บู นี่นะฮะเกาะ 83% นะฮะ หมวก 71 เอาละครับผม อ้าวไอหนึ่งไม่อยู่กูเก็บอาจจะอ้าวหายไปชิ้นหนึ่งอี
อี
พุ่งนี่แน่เปลี่ยนหมวกสิ
เออ
เปลี่ยนหมวกนะฮะ
ไม่มีหมวก
หมวกผม0%
หมวก 0% แล้วมาดูดีกว่าว่าต้องตีกันกี่ทีกว่าไอ้หมวก 0% จะขึ้นมาเป็น100 นะฮะ
ให้ดิมช่วยตีไหม
ไม่ต้อง3 4 5 6 7 8 9 10 10ทีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
หืมไม่ขึ้นเลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่าผมไปตีโดนตัวปะ2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ
ไม่ขึ้นเลย
มันตีโดนตัวหรือซ่อมได้แต่เกาะ
ลองถอดดู ลองถอดดู
เอ๊ะ
เกาะก็ไม่ขึ้น
ลองถอดดูลองถอดดูลองถอดแล้วใส่
อ้าวเจอของไม้เกสแล้วไหนดูสิ
ถอดเกาะ
ไหนก็ไม่ขึ้นอ่ะดู
นี่ไง 72%
นี่
0% อ่ะดิมี่ลองใส่หมวกตัวนี้ดูนี่
ใส่ก่อน ใส่แต่หมวก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะฮะ
0%
0% นะฮะเอ๊ยยังไงเนี่ยเจ้าไม้ตัวนี้มันซ่อมหมวกไม่ได้หรืออย่างไรอ่ะไม่เป็นไรเรามาลองเกาะดีกว่าเพื่อความชัวร์ อันนี้เกาะ 67% นะฮะอ่ะใส่เกาะตัว 67% หน่อย เลอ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 
เดี๋ยวหาก่อน
แต่เปอร์เซ็นต์ของไม้แคนดี้ลดนะฮะมีการใช้งานของไม้แคนดี้นะฮะเพิ่มไหมฮะ
อ่ะไปละ
จำได้ว่า67ตอนนี้เพิ่มไหมฮะ
เพิ่ม
เพิ่มนะฮะ สามารถซ่อมเกาะได้ เอ๊ะแต่หมวกซ่อมไม่ได้เหรอจิมมี่ลองเคสไตล์หน่อยลองถือเป็นเคสไตล์
หรือว่ามันซ่อมอันที่เป็นศูนย์ไม่ได้ดีมลองใส่อันที่เป็น71
นี่71นะฮะ ขึ้นไหม
ขึ้นแสดงว่าซ่อมอันที่เป็นศูนย์ไม่ได้
ขึ้น อันที่เป็นศูนย์ซ่อมไม่ได้เหรอ แสดงว่าอันที่เป็นศูนย์นี่ซ่อมไม่ได้หมด <laughs> เกินทางเยียวยานะฮะก็คือเจ้าตัว คุณสมบัติของไม้แคนดี้เคนเนี่ยสามารถซ่อมชุดเกราะได้นะฮะแต่ไม่สามารถซ่อมปืนได้นะฮะสมมติว่าปืนเชเทคมีการยิงไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้เราจะลองซ่อมปืนเชเทคดูนะฮะโดยการตีที่ปืนจริงๆมันก็โดนตัวแหละมันไม่โดนปืนนะฮะ ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะปืนไม่ขึ้น
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้น
โอ้ตกใจนึกว่าซ่อมปืนได้ถ้าซ่อมปืนได้
ขึ้นนี่ดีเลย พี่ไบร์ทลองสักหมวกนะพี่หมวก
หากคุณมีปัญหากับการที่ดอลลาร์หมดใช่ไหม
เนี่ย
เออ
มีปัญหาในการซ่อมของใช่
ลองซ่อมหมวก
ลอง
หรือไม่
ลองสักหมวกแคปเลย
หมวกเขียวอ่ะ
หมวกอาจจะหมวก
เฮ้ย
หมวกอะไร
หลุดเลย เปอร์เซ็นต์ขึ้นไหม
เฮ้ยเอ้าเหลือ10%
อ้าวไอ้เหี้ยหมวกพัง
เหลือ10%พี่ไปอย่าตีอย่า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 
แตกไอ้สัตว์หมวกแตก
โอ้ยอย่า เฮ้ยขึ้นแล้ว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 อ้าวหลุด
ทำไมหมวกหลุดง่ายจังวะ
เฮ้ยเหลือ10%เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหลุด โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่า10%แล้วโอ้ยโอ้ย
มันปล้นหมวกได้อะอันนี้หมวกลองหมวกไบเกอร์ดิว่าทุบดิมันจะหลุดไหม
เฮ้ยเดี๋ยวจะแตกเออระตูนเลย
ดูดิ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 มันจะ หลุดไหม
ทำไมอะหมวกอันนี้มันซ่อมได้ไหม
น่าจะซ่อมได้ถ้าไม่หลุดขนาดเนี้ย
คืออย่างนี้นะพี่เมื่อกี้มันเป็น98%ใช่ป่ะแล้วพอพี่ตีอ่ะแล้วหลุดอะเหลือ10%แล้วพอผมเก็บใส่อะเหลือ45%แล้วมันก็ตกอีกเหลือ10อีก
อ้าว
คือมันไม่เต็มอ่ะแล้วมันก็ไม่เพิ่มไม่ลดงงเหมือนกัน
งง เอาเป็นว่า <laughs> ตีหมวกเอมิเดียมันหลุด
อ่ะลองตีดู เนี่ยหลุดแล้วพี่ลองเก็บดู
เนี่ยนะ นี่ไงนี่ไงตีบวกกับพื้น <laughs> ทำให้ไม้มันพังเปล่าๆเนี่ย <laughs> ไหนดูสิ
พี่ลองดู
นี่ไง
10% จริงด้วยอ่ะเกินทางเยียวยาแล้วทิ้งไป
ใช่ไหม เสียตังค์ซ่อมฟรีๆเลย แง่ไม่น่าให้ลอง
ไอหนึ่งนี่ว่ะไอหนึ่งมาเหรอเฮ้ย
ตีเกาะหนูหน่อยเดะ
ฮะ
หนึ่งดูดิหมวกตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์หมวกกี่เปอร์เซ็นต์
ตีเกาะหนูหน่อย
หมวก101
หมวก 101อ๋อแสดงว่าทุบไปก็เท่านั้นนะฮะแสดง
เต็ม
ตีเกาะหนูหน่อย
ว่าซ่อมได้นะ
แล้วหมวกผมล่ะ
แล้วซ่อมวุธไม่ได้เหรอ
เกาะเพิ่มไหม
แล้วหมวกผมล่ะ
พอเต็มแล้ว
ช่วยด้วย
เกาะเต็มนะฮะซ่อมได้หมดนะฮะผมก็นะมีเพียงไอเทมแค่ไม่กี่ตัว หนึ่งลองยิงหัวหน่อยทีนึง ทดสอบหมวกวันแม่ได้มั้งยิงหัวทีเดียวนัดเดียว
ยิงหัว แบบซื้อแม็กกันซื้อแม็กกัน
แป้งเดียว โอ้
มาง่ายมา
หัวใครหัวใบ
อย่าปืนมึงไม่ต้อง
หัวใครอะ
ได้หัวใครยิงหัวใคร
เดี๋ยวกูไปแฮมเลย ยิงหัวกูเนี่ยรักแม่เนี่ยรักแม่เนี่ยรักแม่ปุ้งโอเคพอ นะฮะเรามาดูหมวกรักแม่นะฮะรักแม่ตอนนี้ 99.96 นะฮะตีหัวตัวเองไม่ได้ว่ะดิมี่ทุบหน่อย
<laughs> ที่หัวตัวเอง
นี่ไง พอเต็มแล้วนะฮะนี่ฮะเห็นนะฮะว่าซ่อมได้นะฮะนี่หนึ่งมีไฮไลท์ให้ดูนี่อ่ะหนึ่งใส่เกาะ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  ใส่เกาะใส่เกาะ เห็นเปอร์เซ็นต์เกาะป่ะ
เห็น
เปอร์เซ็นต์เกาะดูนะดูนะ
82
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ยเฮ้ยอะ เห็นความเปลี่ยนแปลง
ดูเปอร์
เต็มแล้ว
ไหมฮะ
ดูเปอร์
เต็มแล้ว
อ๋อเป็นไงเจ๋งป่ะล่ะอ้าว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ปาวาน โอ้สิ่งมหัศจรรย์ของเกมโอ้พระเจ้า
โอ้
<laughs>
วอซีเป็นเกมตลก
ทำได้ไงวะ
หนึ่งไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
หรือไม่เคยเห็น
หนึ่งไม่เคยเห็นนี่หว่าแม่งถูใหญ่เลยนะมันสโตกใหญ่เลย
ทำอะไรวะ
ดิมี่จะเป็นปลาวานแล้ว
ทำอะไรทำได้ไงอะ
อันนี้มีปลาวาฬนี่
เป็นไม่ได้อ่ะ
นี่มีปลาวาฬแล้วปลาวาฬ
เป็นไม่ได้อ่ะ
ไหนเป็นได้ดิเป็นปลาวาฬบอกให้เป็นปลาวาฬ
โอ้ย
เป็นปลาสิเว้ยเป็นปลาวาฬ นะก็
เป็นไม่ได้อ่ะไม่เห็นเป็นละ
นะ คือนะสำหรับวันนี้เรามาให้ดูคุณสมบัติของเจ้าไอเทม
แง่
แล้วมอม candy cane นะฮะหนึ่งลองใส่หมวก 0% ดูหน่อย เพื่อความทดสอบเพื่อความชัวร์ในการทดสอบเจ้าไม้ candy cane
อ่ะ ไปหนึ่งหนึ่งเก็บ
ปับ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 ขึ้นไหม
อ่ะเอา มีนี่หว่า
ตอนนี้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหมแสดงว่าไอเทมที่เกินเยียวยาแล้วมันไม่ได้ นะ
ลองเตียงใหม่ลองเตียงใหม่ลองเตียงใหม่
ไม่น่าขึ้นนะ นี่ ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะฮะแต่คือด้วย คุณสมบัติของเจ้า candy cane เนี่ยเราสามารถซ่อมเกาะได้ทุกชนิดนะครับผมอ่ะลองสวัสดดูหน่อยดีกว่า อันนี้เกาะสวัสดอ่ะ
ดูวิกเตอร์มันยืนท่าอะไรเนี่ย
น่าจะระเบิดตัวเอง
สว่างตอนนี้87เปอร์
ขึ้นไหมฮะ
สว่างเต็มร้อยแล้วเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้วนะฮะตีแค่ไม่กี่ทีนี่ขึ้นวูบวูบวูบเลยนะฮะ
อ่ะเอาไปดู
สวัสดตัวเดิมนะฮะไม่มีการย้อมแมวนะฮะนี่เลยนี่นะฮะ เป็น 100% แล้วนะครับผมคือเจ้าไม้ตัวนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะฮะทำคลิปมาได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะไม้ตัวนี้มีการฟาดไปหลายครั้งมากนะฮะเปอร์เซ็นต์หายไปประมาณ 3.6% นะเกือบ 4% เลยทีเดียวก็คือได้มีการซ่อมของไปหลายชิ้นพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงตีพื้นเล่นตีของที่ซ่อมไม่ได้ก็มีนะฮะก็คือตีครั้งนึงเนี่ยมันก็ถือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะเอาลองทดสอบดูอีกทีดีกว่าว่าตีครั้งนึงเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะดิมี่เกาะตัวนี้90เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์หยิบเช็คหน่อย
เออ 93.76
จุดเท่าไหร่ 93.76 บัวอ่ะ
เหลือ90เป็น95.5
ก็เฉลี่ยแล้วจะขึ้นประมาณเกือบ 2% นะฮะต่อการตีหนึ่งรอบนะนี่ก็ต้องเต็มแล้วดิใช่ไหม
ยังต้องอีกทีหนึ่ง
ก็ เต็มนะ ใช้การตีเนี่ยก็
ค่ะ
ไม่กี่ครั้งนะฮะแล้ว การฟาดด้วยไม้ candy cane เดี๋ยวเรามาลองเฉลี่ยกันด้วยดีกว่าว่าเดี๋ยวไม่ถือก็เปลี่ยนเป็น custom
ก็อย่าเก็บกดผิดกดผิดเอามา
แล้วอันนี้ให้ดู candy cane นะฮะตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 96.32 นะฮะ ตีไปหนึ่งที 96.3 นะฮะการใช้งาน candy cane ต่อครั้งเนี่ยจะลดเปอร์เซ็นต์ลงไป 0.02 นะฮะผมก็คือไม่ถึง 0.1% ด้วยซ้ำ 0.02 นะฮะตี 5 ครั้งถึง 0.1% นั่นแหละนะโดยเฉลี่ยแล้ว แล้วก็สามารถซ่อมของได้ เพียงแต่ว่าเจ้าไม้ candy cane ตรงนี้ไม่สามารถซ่อมได้ทุกกรณีนะฮะคือจะต่อให้มีกล่องซ่อมนะหรือ ไปตรงโต๊ะซ่อมก็ตาม เจ้าไม้ candy cane ตัวนี้พัง
กูว่า เอา candy cane ตี candy cane ไม่ได้เหรอ
ปุ๊บก็หมดเลย candy cane ตี candy cane ไม่ได้นะคือมันจัดเป็นอาวุธนะ candy cane ไม่สามารถซ่อมอาวุธได้นะได้แต่เกราะกับหมวกเท่านั้นนะแล้วก็
แล้วหมวกผมอ่ะ
ข้อยกเว้นอาจจะมีข้อยกเว้นบางหมวกแต่ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมก็คือหมวกพื้นฐานที่เราเจอกันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นหมวก Knight หมวก K Style หมวก K Helmet นะ K Style NGV นะคือพวกเกราะ custom เกราะผ้าเกราะสวาดอะไรพวกนี้นะฮะที่เราเล่นๆกันอยู่ทุกวันนี้สามารถซ่อมได้นะคือมันช่วยลดประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะสำหรับคนที่แบบว่า ซ่อมโต๊ะ บางทีเก็บเกราะเก็บอะไรชุดนึงกลับมาจะเข้าตู้เซฟเข้า safe zone เนี่ยซ่อมทีนี่อุ้ย 5-6 พันนะฮะเจ้าไม้ตัวนี้ก็หมดปัญหาเลยไม้เดียวเอาอยู่ ซ่อมนี่แบบว่าตีป๊อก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 เต็มนะเพียงแต่ว่าข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะฮะตอนนี้หลังจากปรับ patch ใหม่มาก็คือไม้ตัวนี้จะไม่สามารถซ่อมได้นะฮะความคงทานของมันคือลดลงแล้วก็รอวันพังอย่างเดียวนะใช้งานไปเรื่อยจนมันพังจนหมดสภาพ ตามกาลเวลา แล้วก็ต้องหาซื้อใหม่นะฮะส่วนถ้าถามว่าการหาซื้อเจ้าไม้ละมอม candy cane นี้หาจากไหนนะก็ลองหาดูในตลาดนะในตลาดตามกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนะผมซึ่งก็มันจะมีผู้เล่นที่ว่าทันช่วงกิจกรรมเขาอาจจะเอามาขายหรือเอามาแลกกันแต่ก็ต้องลองดูว่าจะคุ้มหรือเปล่านะกับการที่ได้ไม้ที่สามารถซ่อมของซ่อมอะไรได้แต่ไม้ไม่สามารถซ่อมตัวมันเองได้นะผมไม้มีวันพังนะฮะซ่อมของได้ซ่อมอะไรได้นะจ๊ะ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็สำหรับคลิป video นี้ก็คงจะมาทดสอบให้ดูกันเพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีข้อมูลดีๆก็จะนำเอามาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้
ยู
เอา ลาไปด้วย ลาไปด้วยนิ้วกลางแล้วกันนะฮะ